วันนี้คุณหมอเจอเคสคนไข้อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ มาด้วยเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดมา หนึ่ง ปี ใน หนึ่ง ปีนี้เนี่ยประจำเดือนมาไม่มา มาไม่มา เป็นเป็นหายหายแต่รอบล่าสุดเนี่ยมายาวมาทุกวันเลย เป็นเวลา สาม เดือนค่ะ แล้วทำไมเขาถึงปล่อยทิ้งไว้ถึง สาม เดือน เพราะว่าเขารอลูกสาวกลับมาค่ะ ลูกสาวเป็นพยาบาลจะกลับมาเยี่ยมบ้านทุกๆ สามถึงสี่ เดือน แต่ว่าคนไข้เนี่ยพูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็เลยรอลูกพามาหาคุณหมอดีกว่า พามาที่คลินิกตรวจร่างกายแรกรับเนี่ยบอกเลยว่าซีดมาก แล้วก็ตรวจภายในอัลตราซาวด์คุณหมอเนี่ยตกใจร้องอุ้ยเลยนะคะ เพราะว่ามีก้อนในโพรงมดลูกขนาดใหญ่มากเกือบ สิบ เซนนะคะ อยู่ในโพรงมดลูก แล้วก็ดูลักษณะไม่สวยเลย เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่เนื้อดีแน่ๆละยังไงก็ต้องตรวจเพิ่มเติม โดยการเอาชิ้นเนื้อในโพรงเนี่ยไปส่งตรวจ สรุปว่าคนไข้เป็นเนื้องอกโพรงมดลูกชนิดมะเร็งมดลูกรุนแรง ต้องทำการรักษาทันทีด้วยการผ่าตัดไม่ต้องกลัวค่ะ มันจะเป็นชนิดรุนแรงก็จริงแต่มันหายขาดได้ถ้ามารักษาเร็ว คนนี้เนี่ยโชคดีมากนะคะ เข้าอุโมงค์สแกนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะก้อนใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ลามไปที่อื่น เลยทำการรักษาด้วยการตัดมดลูกรังไข่นะคะ แล้วก็ประเมินอาการซ้ำนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างรอพักฟื้นหลังการผ่าตัด การผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร ปกติโรคนี้เนี่ยโอกาสกลับเป็นซ้ำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าอยู่ในกระบวนการรักษาตลอด ไม่ไปกินยาต้มยาหม้อยาสมุนไพรก่อนเนาะ ใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ถามได้เลยนะ